และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ KOL คนดังของ ROV ค่ะ
สวัสดีครับ We're with one of our very famous KOLs here, Mr. Dan Everyday.
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ให้คุณแม่แนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แดน Aleister Everyday แม่ดูอยู
นี่่แม่ดูอยู่ฮะ Mama is watching you, Aleister Everyday นะฮะ
แม่ดูอยู่
ค่ะ
ค่ะ
How are you? Please say hi to all your fans that are watching online and in the hall here.
ค่ะ
ค่ะ
ทักทายกับแฟนได้เลยฮะ
ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ แฟน Garena ROV นะคะ เกมที่วัยรุ่น taste ดีเขาเล่นกันค่ะ
เออ วันนี้แม่แดนมาเชียร์ใครคะ
วันนี้นะคะจริงๆอ่ะมาเชียร์ทีมที่มาจากไทย
อ่า
นะคะก็เป็นกลางเนาะกลาง eArena ค่
เอ
นี่
ะ
He said he's cheering for both of the Thai teams.
อ
He's right in the middle. He doesn't mind whichever one wins. He just wants to have a fun match, exciting match here.
ค่ะ แล้วคุณแม่นี่เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็
You have a favorite player?
QQ ค่ะ
QQ.
อย่างนี้ก็ต้องบอกแล้วล่ะค่ะว่า
Yeah?
QQ
QQ แม่ดูอยู่ลูก
เออ
QQ. Mama is watching you. <laughs>
QQ สู้ๆนะครับ
ค่ะ
แม่ดูอยู่ค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงทีมที่เราเชียร์หน่อยค่ะ ตอนนี้ 2-0 แล้ว
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้อยู่นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอค่ะ
โอ
นี่จัดไปค้รับสำหรับรอบ
ค่ะ
Grand Final ปีนี้ฮะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เจอกับบรรยากาศในฮอลล์วันนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะโอ้โห ผมว่าสนุกมากนะครับปีนี้ How was the atmosphere this year here?
ค่ะ
ค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากมีโอกาสได้มา RPL ไปแล้วแต่ APL 2025 ยิ่งใหญ่กว่าใครที่ยังไม่ได้มาลังเลว่าจะมายังมาทันนะคะ
อ่า ค่ะ อืม
เนาะถ้ามาตอนนี้ 1,200 คนแรกแจกเสื้อด้วย
อ่
นี่
นะคะ
า
ค่ะ
Okay, so the atmosphere is absolutely fantastic here.
ได้ค่ะ
Anyone in Bangkok who hasn't been yet, please drop by and soak up the atmosphere here. ได้ข่าวมี watch party ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง Aleister Everyday ค่ะ
นี่
นี่นะคะและนี่คือบทสัมภาษณ์จากแม่แดน
จัดไป
Aleister
ขอบคุณ ค่
Thank you so much.
Everyday ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณแม่แดนนะคะแม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่